ไปถามคนใต้อย่างนั้นนี่มันก็น่าจะชัดเจนนะว่าเสียงมันจะต้องออกมาอย่างนี้ กรณีประชาธิปัตย์อ่ะ
ก็คืออย่างนี้เราก็รู้ คือที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโพลออกมามีเสียงออกมานะตามในพวกไอ้ตามลงหน้าเพจทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าไม่พอใจพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยมันคนทั้งประเทศ
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าในฐานคะแนนเสียงที่แท้จริงของประชาธิปัตย์เนี่ยคือกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ใช่ครับคือภาคใต้เนี่ย นะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้างผมเลยตัดสินใจเก็บเฉพาะพี่น้องชาวใต้
อืม
นะครับเป็นโพลเรื่องเสียงพี่น้องชาวใต้ถึงพรรคประชาธิปัตย์ ก็เน้นการเก็บเฉพาะคนใต้นะครับนะแล้วก็เราก็ไปเวลาเราเก็บเราก็ไปดูว่าคนใต้เราก็ถามว่าคนใต้เคยเลือกประชาธิปัตย์ไหม เมื่อพฤษภาที่ผ่านมาหรือเคยเลือกแต่พฤษภาที่ผ่านมาไม่ได้เลือกอะไรเงี้ยนะครับพฤษภา66นะครับก็โอเคนะคนใต้เนี่ย3 ใน 4เนี่ยเคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะครับถือว่าเยอะทีเดียวนะครับนะทีนี้ ส่วนจังหวัดเอาพื้นฐานก่อนนะจังหวัดที่เป็นไม่เป็น FC น้อยที่สุดเลยของประชาธิปัตย์เนี่ยก็คือจังหวัด ยะลานะมีคนเป็น non FC เยอะเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับทีนี้พอคำถามแรกเนี่ยเราไปถามว่าเห็นด้วยหรือไม่
อืม
กับที่พรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาล ที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเนาะ ผลออกมาเนี่ยคนไม่เห็นด้วยเลย 54% นะครับนะ
อืม
ไม่ค่อยเห็นด้วยอีก
ครับ
14 สองอันเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมัน 68 เข้าไปแล้ว
อืม
ซึ่งผมถือว่าสูงทีเดียวนะใน 68 เนี่ยนะพอไปเช็คดูคนที่เคยเลือกประชาธิปัตย์เมื่อพฤษภา 66 เนี่ยนะครับนะกลับกลายเป็นว่ามีคนถึงประมาณ 64% ที่พูดในทางลบว่าไม่เห็นด้วยคือรวมทั้งไม่เห็นด้วยเลยและไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
64% ถือว่าสูงทีเดียวในขณะที่อดีต FC เนี่ยนะครับนะอดีต FC ประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับนะก็มีถึงประมาณ 73% น่ะบอกว่าไม่เห็นด้วย
อืม
ทีนี้ถ้าเราไปฉีกดูคะแนนลึกๆคือประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะได้สสเยอะๆเลยเนี่ยก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดสงขลา ที่ทำให้เขา
อืม
ครับ
ยังรักษาฐานคะแนนเสียงไว้ได้ เราก็ไปดูเลยว่านครศรีธรรมราชกับสงขลาเนี่ยคนเขาคิดยังไงกันบ้าง เพราะคนพบว่าคนนครศรีธรรมราชเนี่ย
อืม
75% ไม่เห็นด้วย
อืม
คนสงขลาประมาณ 73% ไม่เห็นด้วย
อืม
ส่วนจังหวัดที่ไม่เห็นด้วยสูงสุดเลยเนี่ยคือภูเก็ต 83%
อืมครับครับ
นะครับนะอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวว่านี่คือกลุ่มของคนที่ ไม่เห็นด้วยการเข้าร่วม รัฐบาล แต่คำว่าไม่เห็นด้วยไม่ได้หมายความว่างวดหน้าจะไม่เลือกคนละเรื่องกัน
อืม
อืม
นะ เหมือนผมอะผมไม่เห็นด้วยอะแต่งวดหน้าก็ได้ผม1 คะแนน
อ่า
นะครับนะ คราวหน้าจะเลือกประชาธิปัตย์หรือไม่ นะครับคนใต้นะ ก็ 41% บอกไม่เลือกแน่นอน
อืม
นะครับเลือกเนี่ยมี 17% แต่ที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ พรรคประชาธิปัตย์ยังคงมีโอกาสนะครับเพราะมีคนอีก 41% บอกว่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแต่ว่ายังมีสิทธิ์ที่จะเลือกครับในอนาคต
อืม
ซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะตรงนี้แสดงประชาธิปัตย์ถามว่าหมดหวังหรือยังก็ยังไม่หมดหวังนะ
อืม ครับ
อีก 41% บอกว่าไม่แน่ใจ
ฮะ
41% เนี่ยประชาธิปัตย์ไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกเอามาสักประมาณสัก 35% เนี่ยประชาธิปัตย์ก็กินเกินครึ่งภาคไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมถ้า 35% บอกว่ามาเลือกประชาธิปัตย์บวก
อืมอืม
17% มันก็ 50% ขึ้นแล้วอ่ะ ก็ถือว่ากินไปครึ่งภาคแล้วอ่ะ
อืม
ก็ถือว่ายังรักษาฐานไว้ได้ฉะนั้นผมถึงบอกว่า สำคัญมากเลยต้องพยายามรักษาฐานไว้ให้ได้ นะครับนะซึ่งตรงนี้ตรง
คือต้องดึงพวกยังไม่แน่ใจเข้ามาให้ได้
ใช่ใช่
อืม
ในขณะที่คนที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อพฤษภา66เนี่ยนะ มีแค่ 20% เท่านั้นเองที่บอกว่าไม่เลือก
อืม
คือคนที่เคยเลือกเมื่อพฤษภาแล้วมี 20% ที่บอกไม่เลือก แต่ว่าเลือกแน่ๆเลย 39% แล้วไม่แน่ใจอีก 39% น่ะ ถือว่ายังรักษาฐานไว้ได้ดีทีเดียวในขณะที่ตัวอดีต FC นะอดีต FC เนี่ยบอกไม่เลือก 44% นะครับเลือกแน่ๆ
ครับ
6% แต่ไม่แน่ใจถึง6ถึง 49% น่ะ แสดงว่าประชาธิปัตย์มีโอกาสมากเลยยังมีโอกาสอยู่ไม่ใช่ไม่มี
อืมแต่ต้องทำไงล่ะ ไอ้พวกจะดึงยังไม่แน่ใจให้กลับมาเนี่ย
ก็ อันที่หนึ่งก็คือผลงานต้องออกมาให้ได้ให้กูต้องไปดูว่าคนใต้ชอบอะไรอะราคาพืชผลทางการเกษตรการ ไปบัตรได้ดูแลนี่ใช่ไหมไอ้กระทรวงทรัพย์อะ ใช่ไหมก็ต้องดูแลเรื่องทรัพยากรต้อง
อ๋อใช่ครับ
ไอ้เขาดูอะไรวะเขา
มีการ
กระทรวง
ดูกระทรวงทรัพย์เนี่ยเหรอ
กับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขครับอาจารย์
เราจะไปแก้เกษตรยังไงอ่ะ
นะครับ ก็เกษตรคงต้องไปจับมือกับทางกระทรวงเกษตรนะเรื่องของราคายางแต่ว่าเรื่องทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยต้องดูแลกันไว้ก่อนต้องเรียกว่า
อื
ต้องทำให้เขาเห็นว่ามันผลงานมันออกมาดีแล้วคนใต้เขา
ม
happy นะครับนะในขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องสร้างผลงานเยอะๆออกมาแล้วรักษาฐานไว้แล้ว นะในขณะเดียวกันเนี่ยก็คืออย่าให้มันมีข่าวไม่ดีออกมาก็แล้วกัน
อืม
นะครับ
อืมถ้าดูพวกที่ยังภักดีหมายถึงว่ายังเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเคยเลือก
ก็คือไม่หมดหวังอะไม่หมดหวังเอาเงี้ยกัน
ในการเลือกตั้งล่าสุดนี่ตั้ง39%นะที่เขาก็ยังจะเลือกอยู่เนาะ
ใช่ใช่ยังเลือกอยู่ครับ 39% แล้วมีไม่แน่ใจไม่แน่ใจอีกจำนวนหนึ่งอะนะครับนะ 39% บอกไม่แน่ใจด้วยก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะสมมติถ้าได้มาหมดเลยตรงเนี้ยนะก็กลายเป็นว่า
อืม อืม
มีคนแค่ 20% ของคนที่เลือกเมื่อพฤษภาปีที่แล้วที่บอกว่าไม่เลือก แต่ถ้าสมมติไปโน้มน้าวใจอดีต
อืม
FC ได้นะอดีตโน้มน้าวอดีต FC ได้โอ้ยิ่งสบายเลยมีถึงประมาณกลุ่มที่เลือกกับกลุ่มที่ไม่แน่ใจรวมแล้วอีก 50% อ่ะ
ฮะแต่ปัญหามันคือว่าพวกอดีต
ใช่ไหม
FC ทั้งหลายเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเลือกเพราะตัวบุคคลหรือเปล่า คือยังมีคุณชวนมีอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าถ้าตอนนี้พอดูเหมือนมันแตกกันแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่เลือกก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้แต่ว่าอย่าลืมว่าคนไม่แน่ใจมันเยอะมากนะ ให้เขาว่าไม่แน่ใจเนี่ยแสดงว่าเขายังไม่แน่ใจว่าเขาควรจะเลือกหรือไม่เลือกดีเพราะอาจเป็นว่าหนึ่งคือเขาเป็นนั้นเขาเคยเลือกมาก่อนชั่วชีวิตตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
อืม
นะครับอะไรเงี้ยนะงวดที่แล้วดันไม่ได้เลือกดันไปเลือกพรรคอื่นเช่นดันไปเทใจให้รวมไทยสร้างชาติอะไรเงี้ยนะหรือว่าดันไปเลือกภูมิใจไทยไปเลือกพลังประชารัฐงวดนี้จะกลับมาดีไหมเดี๋ยวขอดูผลงานก่อนอะไรเหล่านี้เป็นต้น
อ่า
นะครับมันไม่ถึงกับหมดหวังเช่นถ้าไปดูในจังหวัดนะครับพี่โก้
อืม
จังหวัดคนที่บอกว่าไม่เลือกเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยคือยะลา
อืม
ครับ
54% ของคนยะลาบอกว่างวดหน้าไม่เลือกละ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไปทางประชาชาตินะ
นะ ส่วน
อืม
เอ๊ะใช่ไหมประชาชาติ
อืมอืม
ใช่เป็นประชาชาติมากกว่า
อืม
นะส่วนจังหวัดที่อย่างเราไปดูอย่างจังหวัดที่
อืม
พรรคสีส้มเนี่ยกวาดมาเช่นภูเก็ตเนี้ย 53% ของคนภูเก็ตบอกไม่แน่ใจ
อืม
ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกประชาธิปัตย์หรือเปล่าแสดงว่าประชาธิปัตย์ยังมีโอกาสแทรกเข้ามาได้ในอนาคต
อืม อืมอืม
นะครับส่วนจังหวัดสำคัญจังหวัดที่เป็นฐานสำคัญของประชาธิปัตย์เลยนครศรีธรรมราชกับสงขลา คนนครศรีธรรมราชเนี่ยบอกไม่แน่ใจ
อืม
42% ไม่เลือก 45% แสดงว่าไอ้คนที่อยู่ในกลุ่มไม่แน่ใจบวกเลือกเนี่ยยังสูงกว่าคนไม่เลือก
อืม
สงขลาไม่แน่ใจ 42% ไม่เลือก 40 ก็แสดงว่าไม่แน่ใจบวกเลือกเนี่ยก็ยังมากกว่า 50%
อืม
มันไม่ถึงกับหมดหวังอย่าไปใช้ก็โอ้ยศูนย์คงศูนย์พันภาคตรงภาคใต้ไม่มีศูนย์หรอกครับเชื่อผม
อืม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 
อืม แต่โอกาสจะได้น้อยกว่าเดิมเนี่ยมันมีสูงถูกไหมอาจารย์
นะฮะยัง แต่โอกาสได้ถูกต้องโอกาสได้น้อยกว่าเดิมยังมีสูงอยู่ ให้คิดดูซะว่าถ้าในซีนาริโอที่แย่ที่สุดเลยนะคุณมัทพงศ์
อืม ครับ
คนเลือกเนี่ยคนบอกว่าก็น่าจะเลือกอีกเนี่ยนะ มีทั้งหมด 17% ไอ้ไม่แน่ใจ 41% สมมติไอ้ไม่แน่ใจเนี่ย มันบอกว่า มันไม่เลือกแล้วจะทำยังไงอ่ะ
อืม
พังเลยนะ
อืม แต่นี้อีกมุมหนึ่งนะอาจารย์อีกมุมหนึ่งมันก็มีกระแสว่าเขาก็จะมีการเอาเลือดเก่า
17% เนี่ยดีไม่ดียา ครับ
มาตั้งพรรคใหม่อ่ะ
เออ
เออแล้วก็กำลังเล็งหาเรียกอะไรพูดจริงๆคือในทุนพรรคอ่ะ
อืม
ที่จะมา back up อยู่เนี่ยถ้าเกิดมันทำให้เกิดขึ้นมาได้ก็ มันก็จะทำให้ประชาธิปัตย์เก่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อืม
โอ้คืออย่างนี้ ถ้ากลุ่มใบปัดเดิมนะครับนะผมมั่นใจว่าคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุรินทร์เนี่ยไม่ตั้งพรรคใหม่หรอก
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ตั้ง
อืม
ยังไงแกก็อยู่กับใบปัดนั่นแหละนะครับนะ
อืม
ทีนี้การไปตั้งพรรคใหม่แล้วต้องการไปดึงคะแนนเสียงคืนมาจากใบปัดเดิม ผมว่าเป็นแนวคิดที่ผิดมากสำหรับช่วงระยะเวลาการเลือกตั้งจากนี้ไป เพราะอย่าลืมว่า
อืม
อืม
รวมไทยสร้างชาติก็ถูกดึงในส่วนหนึ่งแล้ว นะ
อืม
แล้วถ้างวดนี้มีพรรคใหม่เช่นพรรคอกไก่อย่างเงี้ยนะแยกจากประชาธิปัตย์เดิมมาตั้งพรรคอีก
นะ
ผลสุดท้ายพรรคที่ได้เปรียบคือใครหนึ่งนะครับก็คือภูมิใจไทย2พลังประชารัฐ3ประชาชาติอาจจะรวมถึงพรรคสีส้มก็จะได้เปรียบเพราะเนื่องจากคะแนนเสียงที่เป็น
มันก็หัวแตกอีกใช่ไหมเบี้ยหัวแตกอีก
FC กับอดีต FC ประชาธิปัตย์เนี่ยมันจะแตกออกไปกระจายเลย
อืม
ผมว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีมากเลยที่ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยอะที่จะไปตั้งพรรคใหม่
อืม
ถ้าพวกที่ต้องการจะทนไม่ไหวกับประชาธิปัตย์ปัจจุบัน ผมแนะนำให้เป็นรวมตัวกันในรวมไทยสร้างชาติอย่างจะดีกว่าสิ
อ๋อ
อืม
อย่างน้อยคะแนนไม่ไปไหน
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืมอืมซึ่งส่วนใหญ่ก็ไหลไปรวมไทยสร้างชาติเยอะเลย
นะครับ ใช่ที่ผ่านมารวมไทยสร้างชาติก็เอาตรงนี้ไปหมดเลยไง เอาที่ของอย่างเช่นเราไปดูสุราษฎร์ก็ได้อย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ก็สุราษฎร์ชุมพรเนี่ยเอาไปเกลี้ยงเลยอ่ะไม่เหลือเลย
อืม
อืมอืม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าขืนแตกนะพรรคที่นั่งยิ้มมีความสุขนะ ก็คือพรรคที่กระแสสูงเช่นสีส้มว่าอาจจะมีโอกาสรอดมาได้บ้าง สองพรรคที่มีทรัพยากรเยอะๆอย่างเช่นภูมิใจไทยพลังประชารัฐก็ยิ้ม นะพรรคในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยิ่งยิ้มใหญ่เลยประชาชาติ
อืม
ฉันจะ
อืม
อืม
ไปฟังคำยุให้ตั้งพรรคใหม่
อืม อืมอืม
เพราะนั้นไป
แค่สองพรรคนี้ก็แตกเละแล้ว
บ้านรวมไทยดีกว่า
ถูกต้องครับย้ายไปอยู่รวมไทยดีกว่า
อืม
อืมอืม
หรือไม่ก็สู้ต่อในประชาธิปัตย์เพื่อเอาพรรคคืนมา
อืม
ถ้าคิดว่า
อืม
ไม่พอใจผู้บริหารปัจจุบันนะสู้ต่อแล้วเอา
ฮะ
ครับ
พรรคคืนมา
นะกรรมการบริหารพรรคนี่ก็วาระ4 ปีนะเป็นมาปีกว่าแล้วก็ต้องรอนู่นนะ
อืม
นะก่อนจะ
คือจะไปล้มตอนนี้ก็ยาก
หย่อนบัตรนี่มันก็คงจะต้องมีกระบวนการน่ะนะซึ่งก็ไม่ง่ายนะอาจารย์นะฮะเท่าที่ได้ตามดูเนี่ย
คงมี
อืม
ใช่ก็คงคือในพรรคเนี่ยตอนนี้โอเคผมคุยกันมันก็นั่งคุยกับสสรุ่นใหม่ๆนะเขาก็พูดในตอนรองเดียวว่าเราคงต้องเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อสร้างผลงานอะไรประมาณนี้นะซึ่งผมบอกว่าการเข้า
ครับ
อืม
ร่วมรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย ถามว่าไปปัดเนี่ย ไปสร้างผลงานแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์ทำให้พรรคโตแบบตูมตามไหมไม่หรอกครับ ถ้าสร้างผลงานดีอย่างเก่งก็โตขึ้นนิดหน่อย
อืม
ไม่มาก ถ้าอยากโตขึ้นแบบใหญ่ๆต้องการกลับมาครองความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับต้องเป็นฝ่ายค้านสักสองสมัยสร้างความสามารถในการเป็นฝ่ายค้านให้เต็มที่ในการปราศัยอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหลายตรงนั้นแหละโอกาสจะกลับมาเพียงแต่ทรัพยากร <laughs> อาจจะน้อยนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องไปหาในทุนมานะครับนะแต่นั่นแหละคือสิ่งที่จะกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ได้ถ้าใช้วิธีนี้ปัจจุบันเนี่ยไปปัดเนี่ยนะผมบอกเลยวันนั้นก็เคยคุยทีแล้วว่าการหาเสียงของไปปัดในอนาคตเนี่ยถ้ายังคงยึดแนวนี้อยู่ นะครับเพราะกระแสไม่มีแล้วในกรุงเทพและในภาคอื่นๆนะครับกรุงเทพเนี่ยมีไม่ถึง
อืม
1% ฉะนั้นไปปัดต้องเปลี่ยนวิธีหาเสียงต้องไปเน้นแบบเดียวกับภูมิใจไทยพูดถึงภาคอื่นนะไม่นับภาคใต้นะ ต้องไปเน้นแบบเดียวกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐ นั่นคืออาศัย บ้านใหญ่ ผู้มีบารมีอาศัยลักษณะตัวบุคคล
อืม
ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด อาศัยทรัพยากรทางการเมือง
อืม
เอาเข้ามา ส่วนภาคใต้เนี่ย
ก็คืออาศัยบ้านใหญ่ว่างั้น
ยังอาศัยกระแสอยู่ได้บ้าง ต้องใส่บ้านใหญ่มากขึ้น
อืม
ถ้าที่จะทำการเมืองแบบนี้ตอนนี้นะเพราะให้ลืมไปเลยเรื่องกระแสยังเสียดายดร.เอเลยเพิ่งเข้าพรรคไปหยกๆกรุงเทพตอนนี้กระแสหายไปเกลี้ยงเลยไม่ถึง
อืม
1%
กรุงเทพเนี่ยผมว่าคงเกิดยากอะนาทีเนี้ย
เออสำหรับประชาธิปัตย์นี่สูญพันธุ์ไปสองสมัยแล้ว8 ปีแล้วอาจารย์
ฮะฮะ
นะมันจะไปเหลืออะไรอ่ะ
คื
อืม
นะตก
แล้วยิ่งสถานการณ์ตอนเนี้ยโอ้โหไม่มีทางเลยอะ
อโอกาสกลับมา
อืม
คือในกรุงเทพโอกาสกลับมามันมีอยู่ทางเดียวครับพี่โก้คนกรุงเทพชอบฝ่ายค้าน
อืม
ต้องไปเป็นฝ่ายค้านทั้งสองสมัยแล้วแสดงฝีมือให้มันเต็มที่
ก็เขาไม่ค้านแล้วเนี่ยเขาไปร่วมแล้วอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
แล้วถ้าค้านก็คงประหลาดนะเนี่ยสมมติแถลงนโยบายแล้วเกิดคุณจุรินทร์มาซวยต่ออีก
ไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
หรือคุณชวนอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ได้แล้วเราร่วมรัฐบาลเขาแล้วนี่
นั่นน่ะสิ
ในแง่พรรคอะนะ
ครับ
อืม
อืม
ใช่มันก็ยากแล้วคุณชวนคุณจุรินทร์อย่างเก่งก็ได้เพียงแค่ absent น่ะก็คือนั่งนิ่งๆอ่ะ
เนอะ
นะไม่ยกมือไม่อะไรทั้งสิ้น
จะยกมืออภิปรายไม่เห็นด้วยกับดิจิตอลวอลเล็ตอะไรก็มันก็ไม่ได้นะอืม
อืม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 
ถามว่าจะทำได้ไหมมันก็อาจจะดูแบบ ไม่รู้นะเพราะแกก็มีมติไม่เข้าร่วมรัฐบาลถ้าทำก็ถือว่า
อืม
ครับ
ก็คือทำเสร็จแล้วพรรคกล้าไล่แกออกไหมล่ะ
เออกล้าขับไหมล่ะอะไรเงี้ยเหรออืม
อืม
กล้าไล่ไหมล่ะ ใช่ไหมถ้าไล่มาบางจังหวัดก็วุ่นวายเพราะว่าแฟนคลับคุณชวนยังเหลือเยอะ
อืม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 
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับ นะแม้ว่า
ครับ
จังหวัดอื่นๆหลายคนภาคอื่นจะบอกโอ้เบื่อชวนเชื่องช้าแต่แฟนคลับที่ใต้ยังเหลืออยู่เยอะ
อืมอืม
นะครับคนรุ่นเก่ายังมีอีกเยอะครับ
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเขาอาจจะแบบเฮี้ยนขึ้นมานะลองของอ่ะลองของ
อืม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 
ดูสิจะกล้าไล่กูไหมอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืม อืมอืมอืม
ใช
อืม
อืม่ ครับ
นะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนะ สิ่งที่ประชาธิปัตย์ต้องทำไม่ได้เลยนะครับนะหนึ่งมีผลงานก่อนอันที่หนึ่ง สองต้องรักษาฐานคะแนนเสียงที่ใต้ให้ได้ก่อน รักษาฐานเดิมแล้วพยายามไปดึงเอา
อืมอืม
non FC กลับคืนมา ให้ได้ อันนี้คือเรื่องที่สองเรื่องที่สองที่เราทำเรื่องที่สามตอนนี้กระแสไม่มีในภาคอื่นๆต้องเน้นการไปดิวกับบ้านใหญ่ๆตัวผู้สมัครที่เป็นตัวกินครีม นะผู้มีบารมี
อืม
ในแต่ละจังหวัด
แต่แบบทุนรอนก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
ดิวเข้ามา
อืม
อืม
แต่ว่าใช่แต่ถ้าดิวแบบนี้ต้องไปสู้กับ
ยากดูแล้ว
โรงเรียนบุรีรัมย์ นะ
อืม
ต้องไปสู้กับโรงเรียนบุรีรัมย์ต้องไปสู้กับโรงเรียนลุงป้อมอ่ะ
อืม อืมอืม
อืม
นะเรายังไม่รับโรงเรียนเพื่อไทยนะ
อืมอืม
ครับนะแล้วภายใต้กติกานี้ซึ่งถ้าดูกันจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะนำไปสู่การแก้ไขเนี่ยมันยากเนี่ยนะกติกานี้ไปให้ปัดเกิดยาก
ยากกระสุนก็ไม่มีแล้ว
ถูกไหมฮะ
ก็
จะหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อนี่เหนื่อยสายตัวแทบขาดอยู่เหมือนกันนะอาจารย์ไม่ง่ายหรอก
งวดหน้า เลยผม
อืมอืม
คืองวดหน้าเนี่ยผมไม่หวังอะไรเลยนะผมหวังแค่ประชาธิปัตย์เนี่ย ให้รักษาเก้าอี้ให้ได้ไล่ๆประมาณเดิมให้มันเกิน25เข้าไว้ ถ้าทำถ้าให้เกิดที่5จะได้เป็นนายกไหนอีกแม่ นะแต่ว่าถ้าเกิด
อืมครับครับครับ
ครับครับ
มันสามารถพลิกอะไรได้บ้างก็ควรจะทะลุถึงสัก30ก็ยังดี
นะฮะอ่ะได้ครับ โอ้อาจารย์ตื่นนะอาจารย์นะ
<laughs>